สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิว Zr65 นะคะ แกะกล่อง รีวิว Casio แกะกันเลยชู นี่เป็นคู่มือ อ่านไม่ออกค่ะ อันนี้ก็คู่มือค่ะ หนามากเลยค่ะ ไม่อ่านค่ะ อันนี้ก็เป็นสายค่ะ น่าจะเป็นสาย USB นี่ก็เป็น น่าจะเป็นหัวชาร์จแบตเตอรี่ นี่เป็นแบตเตอรี่ ก็อันนี้เป็นสายเป็นสายชาร์จ หัวใหญ่มากเลย น่ากลัวน่ากลัว นี่ อันนี้คือ กล้อง อุ้ย แพ็คหนามากเลย สีชมพูนะคะ นี่ตัวกล้อง ก็นี่ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้นะคะ Zr65 บ๊ายบาย